อย่ายิงเพื่อนเราได้ไหมอุ้ย
ฮัลโหล บอกให้เพื่อนหยุดยิงได้ไหมบอกให้เพื่อนหยุดยิงได้ไหมเราเลิกแล้วต่อกันโอเคโอเคเรียกเพื่อนมาชุบเลยผมไม่ยิงผมไม่ยิง
เพื่อนหยุดยิงเพื่อนหยุดยิง
ซ้ายตีหนึ่งครับลงใจ
Easy ซ้าย
บอกมัน เจอกันลบพอดี
เออ
พร้อมไหม
บอกมันเจอกันล็อบบี้
มาลงกลางตัวนึงนะ
Marked a location.
ผมยังพี่ผมยัง ผมแล้วเนี่ย
พร้อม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 มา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 
ไปดิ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 
ไปไหนวะ
ไปไหนดิสี่เนี่ย
I got supplies.
มาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยด้านนอกด้านนอก หมอ
มีคนร้องโอยวะ
เตะเขาเตะ
มีคนแตกมีคนแตกใครแตกวะ
จบแล้วเอาจบ
อุ้ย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 
เฮ้ยมีคนล้มอีกคน
มีคนล้มมีคนล้ม
พี่บ้าพี่บ้า
มันยัดผมแล้วมันยัดผมแล้ว
เออรูดมันรอซื้อรอซื้อรอซื้อมัน ไอโอมอีกตัว
ไม่ตัวตั้งหลังอะ มันวิ่งเข้ามาหาแกแล้ว
เออ
เหลือ
ไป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 
M4 ก็บอกหนึ่งก็บอก M4 ก็บอกหนึ่ง
ไม่เอา M4 ดิ
เฮ้ย M4 เอา
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
I got supplies.
ตรงไหนตรงไหนมีอีกตรงไหนมีอีก
โอ้พี่มี
ขาพี่หลังคา
อุ้ย
โอ้บอสจ้า
หลังคาพี่
ไม่หลังไม่บอดอะมันรออย่างเงี้ย
เออ ดูดิอ
หลังคาแล้ววิ่งดิ
ภินิหารนะเอาดิกองไฟยาว8 เมตรน่ะ ดูดิ
ทำไมเขาไประยะแบบนี้
เฮ้ย เอ้ย
สามชั้นสามชั้นสามชั้น
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น มาเราไม่ได้ลากเธอไม่ได้ลากเธอเฮ้ยผู้หญิงนะเสียงผู้หญิง เสียงผู้หญิงเสียงผู้หญิงเธอ
เดี๋ยวเสียผู้หญิงเหรอ
เฮ้ยเสียงผู้หญิงเหรอ
เสียงผู้หญิงนี่เนี่ยหน้าเราใช่ใช่
ไหนอะ
เธอใจเย็นเนี่ยอยู่หน้าเราเนี่ยอยู่บน
ไหนอะ
เนี่ย
Watch out!
ยิงเพื่อนมันยิงเพื่อนมัน
เพื่อนก็ล้มเพื่อนก็ล้ม
ไหนไหนไหนตา ไอโอมไอโอม
เนี่ยข้างบนเนี่ย
ปล่อย
เธอ
เขาตายยังเขาตายยังเขาตายยัง
เออจะทำได้ไหมบอกกัน
อย่ายิงเพื่อนเราได้ไหมอุ้ย
ฮัลโหล บอกให้เพื่อนหยุดยิงได้ไหมบอกให้เพื่อนหยุดยิงได้ไหมเราเลิกแล้วต่อกันโอเคโอเคเรียกเพื่อนมาชุบเลยผมไม่ยิงผมไม่
เพื่อนหยุดยิงเพื่อนหยุดยิง
โอเค
ยิง
ไม่เราจะตายแล้วยัง
ก็แล้วไป โอเค
เอา
ไงเราก็ไม่ทัน
เวรกรรมอ่ะงั้นปล่อยเพื่อนไปนะบอกเพื่อนหยุดยิงนะเราแยกย้ายกันตรงนี้นะ
เพื่อนเขาบอกว่าให้หยุดยิงเราแยกย้ายกันตรงนี้เราก็จะไปแล้ว
โอเค
เออ
เอาไอ้สัตว์
อ้าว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 ไม่หยุดไม่หยุด
<laughs> ยิงกูเฉย เดี๋ยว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 
เสียงผู้หญิงเลยวะฮัลโหล
โอ
ลงมาพี่ลงมาพี่
้ โอ้ยโอ้ยมันยาลอยเล่มเกวียน
ผู้หญิงงานยาเยอะเหลือเกินพี่
โอ้ อุตส่าห์โบกมือให้ ยิงเราเฉย โอม จังหวะนี้ไม่ได้แล้วโอม
ตึกสามชั้นมีนะ
เอาไม่จบโอม ทำไมอ่ะทำไมเธอเป็นคนแบบนี้
ทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้ <laughs>
โอ้ยเฮียเขาอ้อมมาแหลมตัวนึง
เฮ้ยข้ามแล้วข้ามแล้ว ข้ามแล้วข้ามแล้ว
อ้อมมาแหลมตัวละ
ได้ปะนะ
หมด
แหลมล่วงแหลมล่วงแหลมล่วง
โอมเคลียร์ทางนู้นไปนะ
โอมแป๊บนึงผมไป
แล้วนะเราจะเลิกแล้วต่อกัน
เดี๋ยว พี่ขอไปเสวนาเขาแป๊บนึง
โอ้
ฮัลโหลเพื่อนอ้าวชิบหายเพื่อนเป็นกล่อง
<laughs>
กูกำลังจะมาถามเลยว่ายิงกูทำไม
แต่ก็สองตัวพี่โอ้โหเอ้ย
ดูดิโลกมันโหดร้ายอ่ะมันบังคับให้เราต้อง
เดี๋ยว ผมไปหารถแป๊บ
เราจะไป
กลายเป็นคนเลวอ่ะจริงๆ เขาถึงบอกไงครับว่ามีสุภาษิตที่ว่าผู้หญิงไม่ชอบคนดีแล้วผู้หญิงชอบคนเลวฮะ
เราต้องเร็ว
นี่
เขาก็บอกว่าอย่าซ้ำเราอย่าซ้ำเราอย่างเงี้ย
เราก็ไม่ซ้อมเลยเราก็คนดี
อุตส่าห์ไม่ซ้ำแล้วยืนโบกมือให้ด้วย
ไปแล้วไง
สาดกระสุนใส่กูเฉย
ตรง
มีแฟร์ซ้ายมือ
จัดไป
350
เดี๋ยวนะสภาพเดี๋ยวจริงเหรอเอาแค่นี้จริงเหรอ
เอา
ฮัลโหล เฮ้ยถ้าใจเราได้ทุกอย่างเป็นไปได้
มึ งจะเอาคันนี้ขี่วนแล้วยิงไม่ได้
เออถ้าใจเราได้อะไรมันก็ได้เว้ย
มี flare ขึ้นด้วยไปเปลี่ยนรถที่บ้านหลังนี้ปะบ้านหลังหน้าเนี่ย
โอ้
เอ
ยบนหลัง้คาบนหลังคา
ย ไอ้เหี้ยล่วงไอ้ตัดเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งจำอย่าเพิ่งปั๊บ โดดลงมาโดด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 
แป๊บนึงนะบนหลังคายังมี พุ่งคานออกไป
มันอยู่ข้างผมเลยวะ
ล้มปะ
ล้มล้มล้ม
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนเพื่อน
หมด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 ดึงได้ดึงได้ดึงได้
ผมกำลังคุยอยู่เลยกำลังคุยกันอยู่เลย
อันนี้พวกยิง flare อยู่ซ้ายมือไว้ทาง170ไอโอมบ้านเหิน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 
มันเหิน
เออมันต้องมีดิวะ
ปักหลังนะพี่
เฮ้ยรถซ้ายรถซ้ายตรงโกดังฝั่งนู้น
Watch out!
เนี่ยวิ่งจากมาเห็นปะ
อ๋อนั่นไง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 สองคัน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 
สองคันเลย
เขาลุก
ไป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 
เพราะมันยังล้มอยู่นี่
ยังล้มอยู่เลยอะ ทำไมยังล้มอยู่วะ
เฮ้ยมันยังล้มอยู่วะ
ไม่หมดไปแล้ว น็อก
เนี่ยทำแดงครับ
ไป
ลงทำไม ลงทำอย่างเนี้ย
เดี๋ยว
โอ้โหเก็บของ <laughs> ไอ้เหี้ยจิตใจมึงนี่หยาบกันด้างอาจารย์ บ้านเหิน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 
เออ
ขอสวยๆงามๆสวยๆงามๆเหินสวยๆ เออมีแล้วโอ๊ย ทำไมกูน็อกไอ้เหี้ยไอ้สัส
ไกลไกลไกล ผมดึงนะผมดึง โอมพี่ดึงนะ
ไอ้เหี้ยทำไมกูน็อกเอาได้ยานพาหนะวะ จ่าไปเล่น
คนได้
จ่าจะมาลองซ้ายซ้ายไกลเออ โอมหลังโกดังหลังโกดังหลังโกดัง
เดี๋ยว โอมข้างนอกมีนะโอม ข้างนอกเมตรแมว ข้างนอกมีตัว โอเค
รถ
พี่ดูเป็นเนาะ
มีรถตรงนี้คัน
Watch out!
ทำไมกูน็อกเอาท์ได้ยานพาหนะวะ มึงโดดก่อนพี่เหรอ
ไม่ได้
เนี่ยแถวเนี้ยมันขี่ตัดมา
ไม่วะ
อาจจะบ้านกลางเปล่าวะบ้านกลางซ้ายเปล่าวะเดี๋ยวขึ้นเนินให้ที่สุดก่อน
ไม่บ้านซ้ายบ้านตรงเนี้ยบ้านซ้ายตรงเนี้ย
ไม่งั้นมันก็เล่นตึกมาเล่นตึกมาเล่นตึกไอโอมอย่าเข้าไปตรงนี้มีตรงนี้มีบนตึกมีด้วยมีบนตึกมี
จริงอ่ะ
โอ้โห
มันเห็นปะไม่เห็น
วางที่เป่งแล้วเนินหน้า
แน่เนินตรงเนี้ยเล่นได้ปะ
Marked a location.
เนินตรง เนินตรง
หรือไม่ก็ตรงนี้ก็ได้หลบพุ่มๆโง่ๆนี้ก็ได้ ในบ้านมีบนหลังคาบ้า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 นนั้น
เออไอ้ดับ
บ้านกลางอ่ะบ้าน
มันนอกไปวงนี่
W อ่ะเออ
เฮ้ยเดินเล่นได้เดินเล่นได้
เนี่ยเนินหน้าเนี่ย
ยิง
ต้องโซนระวังขวาไว้แค่นั้นเอง
มันเห็นหรอมันไม่เห็นเรานี่
ไม่เห็นไม่เห็น
มันเห็นดิมันเห็น ผมเล็งมันอยู่เนี่ย ไอ้เชยอยู่ใกล้เนิน
โอ้โหมันมาหน้าแล้ว โอมแป๊บนึงนะ
เติมไปเลย
เดี๋ยวเล่นก่อนสองตัวนะโอ้แมว สองตัวนะ ยิงข้ามไปเลยดิ มีสองตัวนะ
ปั๊มยานะ
โอ้โหจบแล้ว
นอกวงไอ้อม
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงเนินเค
เชี่ยมากเลย
เออมันเล่นก่อนอ่ะ ทางซ้ายวิ่งชาร์จแล้วเนี่ย
จะ
แล้ว
แห้งเลยอ่ะ เฮ้ยรถซ้ายมือ
เฮ้ย
เสียงรถซ้าย
รถซ้ายมือ
พอพอแล้วพอแล้ว
พอจานพอ
โอ้ยไอ้เหี้ยหูดับ
เติมยาก่อน
ถอยหลังยิงเนี่ย
เจ็บ
แล้วผมก็นั่งหลังว่ะ ไหนวะ
จับเปลี่ยนเพราะผมยิงไม่ขึ้นเลย
นี่ไง
จอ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  ไปไปไป
กูโหลดลูกอยู่ <laughs> เหยียบมัน วนไปวนไปวนไป
เหี้ย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวจอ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 
อย่างเกียน
เหี้ยแล้วนะ
อุ้ยกูเผลอยิงโดนรถ
เน็ตใช่ไหม
ยังตอนนั้นยังเป็นยังอยู่กับสังกัด Illuminate อยู่เลย
ขวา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 
มึงจะผ่อนรถหรืออย่างนี้ไม่ได้
285พี่
เออ ขานเก่งจังแล้วเราเอ้ยโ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 อ้ย โอ้ยอย่างวะ
มันก็ 100 นัด เฮ้ยเสียงเท้า
นี่ไง
ไม่มีเสียงก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยบ้านนะบ้าน
บ้านแดง สามตัว
เอาเนตไปกิน
ระเบิดโอม
ใครขึ้นไปแตกนะใครขึ้นไปแตกนะเอาไฟไปกิน
กิน
ไฟลุกโว้ยไฟลุกโว้ยไฟลุกโว้ย ขับไปขับไปเติมน้ำมันให้
เนี่ยขวาหน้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 า
มีให้
อัดเข้าสองลำไง รถเสียสองสิ
โอ้โห ตีลังกา
นี่ไง พี่
มึงสวยแล้วมึงก็สวยแล้ว
เนี่ยคนขับไม่มีประสบการณ์อย่างเงี้ยแหละ
อ๋อมันก็มี51เดียว
รถไม่อยู่